สปาดีสบาดีมันนี่ก็สิมาเห็ดเมนูอีแล้วอันนี้ผักตอนไก่แฮมอมนเด้อพี่น้องเด้อร์เอิมนผงสีเห็ดอ่อมวายพี่น้องนี่เด้อนะผงปอกแล้วเรีิ่ดเลยแล้วผงสีแกงอ่อมพี่น้องอ่อมสวายอ่อมไก่สวายเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เอิมอนผงสีเห็ดผงซับตอนไก่ให้แล้วอันนี้ก็คือปลาพี่น้องเออปลาเนี่ยคือผงสีหนึ่งแต่อ้นจะเอาไปล่างอีกพี่น้อง แตล่างอีหละ่ะอ้นกับสิตาเครืองเคียงเนาะเห็ดคือมือก่อนท่านพี่น้องมือก่อนนะออนเห็ดตากระเทียมหัวิงไคใบมะกรูดน้องพี่น้องเนาะอ้นตำนะกระบักเพชรพี่น้องมามักใส่ปลาในกระล่างล่างนะเขาสิเอมามาหั่นหั่น,น,นเก็เตเกตแถวนี้มันยังออกพอเรียบร้อยเขาต้องเอาไปล่างแตอันน้อีพี่น้องขูดเก็ตอยู่ในนี้ออกอีกน้องพี่น้องเนาะมึงทางพูนกับพี่น้องไป เอาโตก็ขี้หมูกง่อยอยู่ใช่ไหมไม่ยังหนิไม่ยังหนิหมูเปล่าลูกหมูบ่หมูเสียออกเลขนี่บ่ลูกฮะเสียออกเลขนี่บ่โอ้ยเสียออกเลขอันนี้บ่โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่ะเลขหมูออกนี่บ่ลูกบ่ออกเลขหมูบ่น่ะหน ฮ่าัาขี้หมกหน่อยนก่อนถอยบวกมันเต็มขุงเาอนอกเดี๋ยวเอาขวดบวกออกก็น่อพ เป็นคนนั้นรักความสะอาดใครพี่แป้งเหรอเออพี่แป้งหรอพี่้เชนใช่ใช่ที่บ้านก็เป็นไม่ต้องคิดมากชอบเก็บชอบเก็บชอบกวาดหั่นหั่นหนีพี่น้องเอ้ยเล่าบึงวิธีทำเ่าคนเด็กกลัว เพี่คนว่าน้องโอนพรุ่งนี้พี่กลับแล้วโอนมาเล่นด้วยนะมากินข้าวด้วยพรุ่งนี้พี่จะกลับแล้ววันจะไม้พี่ก็ปีนดเต้ามามานี่แหละมาเล่นนี่กินข้าวที่นี่พต่น่ก็เลยว่าเอิ่มเมินพี่คนจะสิกับแล้วพี่น้องเลยจะเลยว่ามาอยู่ เป็นทานเองด้วยการทำด้วยการทำกับข้าวสู่กันกินเป็ซี่เป็นมานแล้วว่าเผ็นสันซีน้องดูปกติอะที่เอฟซีหัวเนี่ยทุกข้าวกับเห็ดรุ่มๆกันกินกันแบบนี้ตลอดนะ มาบ้านคุณเข้ากับภาก,กับซุ่มรุ่มกันบ้านพี่อ้นนะ่ะมันเป็นบ้านนะนั่นซุ่มรุ่มกันซุ่มผ่นซุ่มนี่ตลอดอเพื่อนเราในี่เคื่อนของอ้นซุ่มไลยกับพว่ายน้ำกินน้อยก็มไม่น้อยและถือพว่าให้น้อ ซุ่มลายบอร์เตเราเป็นคนมันพอกล้าเว้าพี่น้องเป็นคนบอกล้าเว้ากล้าเว้าเสี่เมียบางที่จะให้อยู่แต่กับบอกล้าพอเมียเว้าข้ามเยวะเราก็คือยุดแต่ว่าถ้าพัวเว้าเข้ากับพังบกวนพัวเข้ากับพังบางที่บางที่กันพัวกับว้าถือบางที่บอถือเข้ากระเทียง พี่เขาว่าคือเท่ากับบทเรียนเขามาเป้าให้มาเป้าให้มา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 ป้าให้มันนี่มาคนมานี่มา นี่บดหมา่ามือนี่ันมาแล้วมือหั่นเห็ดเห็ดนอกเเห็ดเห็ดนอกเป็นเงินพิเศษมาแล้วมาเต้าใครมาแล้วเรียกใครมานั่งกินด้วยนะคนใหญ่จะกลับมาทีม้านมานั่งกินรายการที่นี้ก้กงปีกกะเลยโอ้ยตื่นเต้ไปคนที่อายนะ เฮ้ยคนขี้อายขนาดป้ากินกันอยู่ในเนี่ยส่วนมากินแล้วนะาจ้ออกไป ทางปลาตัวนี้ค่ะทิมักเครื่องเมื่อนั้นอะแซบอยู่บนหนึ่งปลาเมื่อัหนอ้วนแซบทางกองเองเนาะอือทางกองเองผ่าเอื่อยดิ เ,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 เรตรียมล,ล่างน้เห็นแล้วตคเอนุนอเตรียมเห้ือนเแล้วได้ไก่กับเกลือเกลือแล้วมาเลยเตรียมเลอพวยวมันเต็มอ่างแล้วก็ล่างเลยพอมาขีข้าวพี่นอกก็เอาล่างปาลาใสมาขีข้าวพุ่กันเลยต่เอาล่างถั่ออกแล้วที่ลำ,ำปูำตามันก็บอกข้าวน,าเ,วนเออมาใหม่อปลาทำแล้ว มันอุอน่นไสิมาซอยหัวสิงคายเด้อพี่น้องเด้อซอยหัวสิงคายโค้ดิงคายที่ขมมึดอุอน่นไปเก็บเอามาตอนมันเป็นก้อเป็นก้อนบานเ้ยเบืน้นองนอกเเด้อลูกเด้อแซอ่บดีว่าเขาเอือบมนันนะค

ใส่เครื่อนร้ายมันกับบะด้ข้าวรายย้ายใช่น่อยมันดับข้าวคุนไปผุนบอ่อ โกโดดูดนะบันมามากูดมกเพ็ดเก็บมะพร,ะริกใส่พี่นอกนเลยใสมะเพ็ดหนึ่งปลามาเพิ่อไปเห็ดียกนอกมันยังเรเลยได้มาเผ็ดเพ็ด เพลียเลยใส่กระเทียมได้พี่น้องเย บอลเออเบิ่งนอกน,อน,นะฮะยันนอกดื้นะนะอนะบอลกับจักบอลด้ยินนำหรือบอลบอลกับยันบอลื่อชื่อ,อกระเทีดดยมใบมะกรูดคน,นนี้ใครเคสได้แบบ เอือปลาพี่น้องสีหนึ่งปลาสิมาตัดเป็นตอนเป็นตอนเอามันจะสุกไวหนึ่งเป็นโตมันน้ำสุกนะพี่น้องเนาะเอาปลากระตัดตอนแล้วเราได้บาดมันคอยใส่เครื่องอันนี้ลงไปเครื่องเทศลงไปแกีเหล็กอะไรอะไรนีเห็กใส่น้งเ็มใส่นังเก็มอานัาะเอาโตาวยต้องมีวหวครบเลย ไม่มีวอแหวนนเป็นอย่างอื่นะไ่ี่เ็ใส่หนังวไม่มีวงหลอะไรนะเจะเป็นชิ้นปาไม่ได้ของมนเค็มนเค็มมันจะเป็นของโค้ออโตออโตอไงอโต้หรอแพนดมดมาไหนอืมเนาะมันจะเป็นของเล็กใหถ้ามันมีวงแหวที่บ้านไม่น้อยพวกกี้ยังอะไรนะแม่ยังไข่แดงไข่บล็ ยุกไข่ให้กับน้ำไข่มดแดงจ้าเดี๋สวปรุงจ้าบานิสจะปรุงนะพี่น้องเอ๊ะถ้าไม่ไม่ถ้าษาอีสานเขาเรียกก้อยไข่มดแดงไข่มดแดงใส่ไข่สุกใส่ชาไทยแล้วสุกไเข้าเหนียวเรียกอะไรข้าวหนึ่งข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวหนึ่งข้าวเหนียวหนึ่งที่ไอน้ำเนี่ย ใส่บ้านใส่หวายห็นกร่น่อยบักมามากินข่าวน้ำกันพี่นอ้องเลยสองไอ้น้องเ็บฟีไปกินยูพุน <c oughs> แล้วนะมากินช่นองไอ,อ้นะ้องห้องท่องก่นห้องท้องก่อนเ่นติอน ป้าหัวเจ้ามีแต่นั่นนะที่แถวนะบอกเออคนอยู่กันคัวกันเป็นห่ากอะไรอยู่เงือนคัวอะไดเนาะ <c oughs> เอาบดสินแหงเลยแสบปอมกิเลสหน่อยสบายดีเดี๋ยวถิ่นด้วยเออเบื่อเพชรเนาะ ซส็บข้าวหางังเบีนนี่อ่าตรงนี้อะไรนะอบ้นเบีบนเหี่ยเบียนนี่ได้นังเลหอมคิเลกเส่นนังจับเบ้นไว้ป่วยเชมีสวยหน่อยจับตะบตสวพวกเล้ปวดหัวโต cái này, này. lại bên Thôi thịt Cái này, này. ngoại con ăn Thôi Mặt tiền Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì không không bọn tôi xin nào sẵn thì nó ăn được đẹp mhm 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 Giờ nó học tâm với tiếng con con mà ừ. lao Học bố hết rồi lao ừ. đếp, anh tôi nhảy nè Áo này đấy, con con này đấy ừ. Cày Tôi nhảy này. Cái gì tẹt nè Đây ngân của chị xin tôi nhảy nè vậy không có tôi rồi Đây ngô của mình Phục phá khắc đi จากก็ขาดพี่ทำบุกเข็ดนเอยหานานมั้งเอากนหน่อยเนาะคุณแซบ เพื่อเราได้ยันเราเสพธงสาเหุห้อง,งเดิจ็ดจ้างเดิมอาเราเป็นยันฐานเจาเดียวเบบป็นยังไง หัวดอกดุกแห้งๆก็แห้งๆก็อ้นเนาะใารเจ้าไปนอมขักนอมไปว่ะเมาเมื่อจากสอบซาวขาบอกปัะนะตังนี่บมแม่นบ์ม่มันเราอะเป็นเท่าเป็นอะแบบมันบวกล้าอะค่ะตาขักอะไรกับขักอะไรอ้นเนาะวุ่นๆวุ่นๆเนาะมันเอาเมื่อไปพอดีมันถืกต้อนนี่นะเออมเป็เสร็จมาด่ามึงวะมึงเบื่อหรือไง มันคือสีจมอยู่หันแรกตัวไปเราเด้อพี่นอ้องเด้อบ่ายี่ิดน้องบ้า